กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่สวยงามและเงียบสงบ มีเจ้าชายอสูรผู้เหี้ยมโหด นามว่าอสุรัน อสุรันถูกสาปโดยแม่มดชั่วร้าย ให้กลายเป็นอสูรน่ากลัว เนื่องจากเขาเคยทำผิดพลาดในอดีต การสาปครั้งนี้ทำให้เขามีรูปร่างใหญ่โต หน้าตาน่ากลัว และใจเย็นชา ไม่มีใครในอาณาจักรกล้าพูดคุยกับเขา เพราะเขาโมโหร้าย ในอาณาจักรเดียวกันนั้น มีเจ้าหญิงใจบุญนามว่า เจ้าหญิงใบบัว เจ้าหญิงใบบัวเป็นที่รักของประชาชนทุกคน เพราะเธอมีจิตใจอ่อนโยน และชอบช่วยเหลือคนอื่น วันหนึ่ง เจ้าหญิงใบบัวได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าชายอสูรที่น่ากลัว เธอตัดสินใจที่จะไปเยี่ยมเขาเพื่อให้ความช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหญิงใบบัวเดินทางมาถึงที่ปราสาทของอสุรัน เธอพบกับอสุรันที่ดูโกรธเกรี้ยว แต่เธอไม่กลัวและกล่าวว่า ข้ามานี่เพื่อต้องการช่วยเจ้า อสุรันหัวเราะอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ไม่มีใครช่วยข้าได้ ข้าเป็นอสูรที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เจ้าหญิงใบบัวจึงพูดว่า ข้าไม่เชื่อเช่นนั้น เจ้าหญิงใบบัวตอบด้วยเสียงนุ่มนวล ข้าเชื่อว่าในใจของเจ้ามีความดีอยู่ แม้มันอาจจะถูกซ่อนไว้ลึกๆก็ตาม อสุรันสะดุ้งกับคำพูดนั้น เขาไม่เคยได้ยินใครพูดเช่นนี้กับเขามาก่อน เจ้ารู้จักข้าน้อยไป ข้าเคยทำสิ่งเลวร้ายมากมาย และข้าถูกสาปให้เป็นอสูรเช่นนี้ตลอดไป เจ้าหญิงใบบัวยิ้มอย่างอ่อนโยน ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากพวกเขามีความตั้งใจ และได้รับการสนับสนุน ข้าจะมาเยี่ยมเจ้า และช่วยเจ้าให้ผ่านพ้นความมืดมิดในใจเจ้า วันต่อมา เจ้าหญิงใบบัวมาพร้อมกับดอกไม้และอาหาร เธอเริ่มต้นด้วยการเล่านิทานและร้องเพลงให้ฟัง อสุรันเริ่มเปิดใจและรับฟังอย่างตั้งใจ วันหนึ่งในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ เจ้าหญิงใบบัวตื่นขึ้นมาเพื่อไปเยี่ยมอสุรันตามปกติ แต่เธอกลับพบว่าอสุรันไม่อยู่ที่ปราสาทของเขา เธอรู้สึกกังวลและตัดสินใจที่จะตามหาเขา ในขณะที่เธอกำลังเดินตามรอยเขาไปในป่า เธอได้ยินเสียงการต่อสู้จากทางไกล เจ้าหญิงใบบัวเร่งรีบตามเสียงไป และพบว่าอสุรันกำลังต่อสู้กับหมาป่าฝูงใหญ่ หมาป่าตัวหนึ่งพยายามที่จะโจมตีอสุรัน แต่เจ้าหญิงใบบัวหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาและขว้างไปที่หมาตัวนั้น ทำให้มันเบี่ยงเบนความสนใจ อสุรันหันมาเห็นเจ้าหญิงใบบัว และร้องว่า เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ มันอันตรายมาก ข้าไม่สามารถปล่อยเจ้าไว้คนเดียวได้ เจ้าหญิงใบบัวตอบกลับ เราต้องสู้ด้วยกัน สู้เป็นเพื่อนกันนะ ทั้งสองคนต่างร่วมมือกันต่อสู้กับหมาป่า ในที่สุดพวกเขาก็สามารถขับไล่หมาป่าออกไปได้ อสุรันเหน็ดเหนื่อยและได้รับบาดเจ็บ เจ้าหญิงใบบัวทำแผลให้เขาและดูแลเขาอย่างอ่อนโยน ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าเป็นห่วง อสุรันกล่าว ข้าคิดว่าเจ้าจะปลอดภัยถ้าข้าออกมาเผชิญกับหมาป่าเอง ข้าไม่เคยทิ้งเพื่อนของข้าไว้ข้างหลัง เจ้าหญิงเอมิลี่ตอบ ข้าจะเคียงข้างเจ้าตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อสุรันเริ่มเห็นความสำคัญของการมีเพื่อนและการให้ความสำคัญกับผู้อื่น วันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องของนกที่ติดอยู่ในตาข่าย อสุรันรีบไปช่วยและปล่อยมันไป เจ้าช่วยนกนั่น เจ้าหญิงใบบัวเห็นแล้วรู้สึกยินดี นั่นเป็นเครื่องหมายว่าหัวใจของเจ้าเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ข้าเริ่มเข้าใจแล้ว อสุรันยิ้ม ข้ารู้สึกถึงความอบอุ่นในใจของข้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ข้าขอบคุณเจ้ามากนะ วันเวลาผ่านไป อสุรันกลายเป็นคนที่ใจดีและช่วยเหลือผู้อื่น เช่นเดียวกับที่เจ้าหญิงใบบัวเคยทำ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่จบลง เมื่อคำสาปถูกทำลาย อสุรันกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง เจ้าหญิงเอมิลี่และเจ้าชายอสุรันเตรียมตัวแต่งงานและครองราชย์อย่างมีความสุข ในขณะที่งานแต่งงานกำลังเตรียมการ มีหญิงสาวนามว่าลูน่า ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าหญิงใบบัว ลูน่าเป็นแม่มดที่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เธอเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหญิงใบบัวในงานเตรียมการต่างๆ ลูน่าเห็นอสุรันและรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ชอบมาพากล ใบบัว ข้ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้น เจ้าต้องระวังตัวนะ ข้าก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน เจ้าหญิงใบบัวตอบ แต่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นจากปราสาท ทุกคนตื่นตระหนกและรีบไปดูเหตุการณ์ เมื่อถึงที่หมาย พวกเขาพบว่าแม่มดชั่วร้ายที่สาปอสุรันกลับมาอีกครั้ง ข้าจะไม่ยอมให้คำสาปถูกทำลายได้ง่ายๆ แม่มดชั่วร้ายกล่าว ข้าจะทำลายทุกอย่างที่เจ้ารัก ฮ่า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  เจ้าชายอสุรันและเจ้าหญิงเอมิลี่ พร้อมด้วยลูน่า ร่วมมือกันต่อสู้กับแม่มดชั่ว ลูน่าใช้เวทมนต์ของเธอในการป้องกันและโจมตี ขณะที่อสุรันใช้ความแข็งแกร่งของเขาในการต่อสู้ เจ้าหญิงใบบัวใช้ความฉลาดและความกล้าหาญในการวางแผน เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อหยุดแม่มดชั่วร้าย ลูน่ากล่าว ความรักและความสามัคคีของพวกเราคือพลังที่แท้จริง ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะแม่มดชั่วร้ายได้ ลูน่าใช้เวทมนต์ของเธอในการทำลายคำสาปให้หมดสิ้น และแม่มดชั่วร้ายก็ถูกส่งกลับไปยังที่ที่เธอมา เจ้าหญิงใบบัวและเจ้าชายอสุรันได้แต่งงานกันและครองราชย์อย่างมีความสุข พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ลูน่าได้รับการยกย่องในความกล้าหาญและความสามารถของเธอ และเป็นเพื่อนที่ภักดีต่อราชวงศ์ตลอดไป คติธรรมในเรื่องนี้ ความเมตตาและความห่วงใยสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ แม้กระทั่งหัวใจที่แข็งกร้าว อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะความดีที่แท้จริงมาจากภายใน การให้อภัยและการเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น ความรักและความสามัคคีคือพลังที่แท้จริงในการเอาชนะอุปสรรค ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย